สวัสดีค่ะ เปิดยอดเงินอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ถวายร่วมทำบุญหลวงพ่ออลงกต วัดพระบาทน้ำพุ เปิดยอดเงินอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมถวายร่วมทำบุญหลวงพ่ออลงกต วัดพระบาทน้ำพุ เพื่อใช้ในการดูแลผู้ป่วย HIV โรคเอดส์ จากกรณีเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 67 ที่ผ่านมา ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระราม 2 อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ได้ร่วมบรรยายธรรมงานมุทิตาสักการะหลวงพ่ออลงกต หรือพระราชวิสุทธิประชานาถ เจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุ พระภิกษุที่มีชื่อเสียงโด่งดังในการอุทิศตนเพื่อสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูแลผู้ป่วยโรค HIV เอดส์มากกว่า 30 ปี โดยอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมได้ร่วมทำบุญสนับสนุนโครงการต่างๆ และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เพื่อสังคมของวัดพระบาทน้ำพุเป็นจำนวนเงิน 2,806,592.61 บาท นอกจากนี้ในปีหน้า 2568 วางโครงการจะสอนผ่านระบบซูมเข้าไปในเรือนจำและสถานพินิจอีกด้วย ทั้งนี้หลวงพ่ออลงกตได้ทำงานด้านพัฒนาสังคมมากกว่า 30 ปีตั้งแต่ปี 35 ก่อตั้งโครงการธรรมรักษ์นิเวศ บ้านพักผู้ป่วยโรคเอดส์ระยะสุดท้ายโดยวิถีทางพุทธแห่งประเทศไทย ท่านได้ก่อตั้งมูลนิธิธรรมรักษ์ขึ้นเพื่อดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ตั้งแต่ในปี 37 โดยวัดพระบาทน้ำพุเป็นศูนย์กลางการดูแลผู้ป่วยโรคเอดส์ โดยได้ให้การดูแลผู้ป่วยเอดส์อย่างจริงจังเพื่อสงเคราะห์ผู้ป่วย HIV อาการหนักติดเตียง และได้ตั้งชมรมผู้สูงอายุจังหวัดลพบุรี ก่อนจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เรื่องโรคเอดส์พร้อมขยายโครงการไปหลายจังหวัด ขอบคุณที่นิวค่ะ